สวัสดีครับพี่น้องครับ ไปวันทั้งไหนน้อยแห่นะมันคือกว้างใหญ่ไพศาลแท้อ่างเก็บน้ำคลองสียัดว่าซั่นอ่างไหนว่าใหญ่ปานเขื่อนแท้ท่อระบายน้ำลงหม่องเพิ่นปล่อยไปให้คนเล่นอยู่หม่องอันบ่อทรายนั่นป๊าดยังงามเนาะหม่องว่านแหผู้ใดรู้คอมเมนต์บอกมาแหน่เด้อพี่น้องเด้อที่ได้ไปครับ มีเวลาได้พักผ่อนอยู่สองชั่วโมงกว่าอยู่ครับสองสามชั่วโมงพุ่นล่ะเพราะว่าตอนนี้หากะเที่ยงกว่าหนึ่งเกือบบ่ายโมงแล้วมั้งเนี่ยแล่นมาหลงครับเลี้ยวออกจากหม่องงานกันมาห้าหกโลนะครับก็เตรียมอุปกรณ์มาอยู่ครับเพราะเขารู้ว่ามันเป็นเขื่อนเขาก็เตรียมเบ็ดมาสำรองอยู่เอาถามเพื่อนมา
วันแห่แต่มันวันมาได้ วันได้อยู่แล้ววะ
บอกถาม เอากับเพื่อนบอกว่ามันมีหม่องว่านแหดิ
พูดต้องไปเลย
ไปอ๋อ
ไปไหม
ฮะไปบ่ล่ะ
ไปเลยครับไป
ไปเร็วๆเออโอ้อ่างใหญ่คักใหญ่เนี่ยยามมื้อคืนเป็นตาบรรยากาศดีเด้อนะพี่น้องเดี๋ยวขี่เตลิดไปอีกกันอ้อยครับเบิ่งหาหม่องว่านแหกัน
เสียเวลา
ดึงกันมันเดินไหลลงเลยดิกินบาทดิ
ฮะ
เรียกปลาอย่างเนี่ย
ปลากาใช่ไหมพี่หยอย
ปากกาปากกา
ไหนหรือปลาสลิดไหนดูตัวมันดิ
ปากกา
เออปลากาแหละปลากาแหละดูออก
นี่เขาบอกห้องกาห้องกาดิโอ้เงี้ยก็เงี้ยสิหน่อยก็หน่อยดิ
เป็นไงล่ะปากกาของสียัดอ่ะเจอบ่หลับบ่นอนอ่ะ
โอ้ครับแต่กระทงนี่ครับนั่นนี่ไปนี่ใส่สะพานนี่ขึ้นมาง่ายมันบุ๋ยเลย
เอากระยกหินมากั้นน้ำแล้วก็สะรถเบียงล่ะ
อะไรในของมันไหลมาอยู่
โอ้
ปิดผู้นี้ดิฮะปิดผู้นี้ดิ
ปิดประตูไว้กัน
โอ้ยเสียงเบ็ดอ่ะนี่นี่นี่ถามเราดิ
โอ้ยเราบอกหมายได้ก็ติดวานบ่ทันคือเก่าล่ะ
ฮะเขาไปส่งตรงไหนครับ ท่าไหนครับมา แล้วแล้วแล้วที่ อ่านเห
นี่มอง ไว้น้ำครับ ประตูระบายน้ำครับ ครับ
เหยื่อเหยื่อเหยื่ออะไรครับ
มุดเข้าไปใต้สะพานดีกว่า
นี่มาพวกไว้ไหนไหมไหนไหมนั่นน่ะ ตามที่กู
โอ้ย
เออนี่อยู่อ่าง
เบ็ดอัน เงียบผมก็น่ะ ข้าวนะ เบ็ดเงียบผมก็น่ะ
เหม็นแต่มาเอาเอามาเอามาเอา โดนเหยียบเบ็ด เอาขี้มันแล้ว
โอ้มีทายเป็นเงี้ย
ขี้นี่ขี้มา เอาขี้มาไปตัดออกแล้วก็สวนออกออกออกน้ำมันเลยออกทางออกทางมันเขาเลย เขาเขาเลิกเขาเลิกไว้น้อง เขาเลิกคือตัดครับตัดแล้วก็เอาออกทาง
เหยียบปลอมเลย
เอาขี้มา ที่รถตรงนี้เลย เอาเดี๋ยว
บ่มีบ่มีรถผมบ่มี
ที่ผมอ่ะ แล้วเขาเหยียบเบ็ดกันนะ โดดลงบ้านตามมันเหยียบเงี้ย เหยียบเบ็ดแล้วนะปักเตรียมกินเลย
บ่คือบ่คือ ไม้นี้อันตราย ไม้นี้อันตรายปะ
มันมันต้องออกทางเขาเลยดิโอ้ยไอออกทางในเลยดิสวนออกเลยดิ ไปน้ำมันแผลไม่เลยดิเขาเขาไม่ได้ย้อนเขาไม่ได้ย้อนเลยดิเขาไม่ได้ย้อนนี่เขาเดินหน้าไปเลยดิ ตันเราก็เดินหน้าออกเลยผมเห็นเขาเห็นอ่ะเห็นอ่ะ
ตัดแล้วกดหน้า
เออดึงหน้ามันทะลุเลย
บอบอบอ หาหมอดีกว่า หาหมอดีกว่าหาหมอดีกว่า
ตัดหัวขาดออกก็ถึงทะลุเลย นี่ไง ลง
บ่มันบ่มันพี่น้อง บ่เข้าท่าครับ ปะปะปะ ขึ้นมาหาหมอดีกว่า
พอน้ำมัน ก็น้ำประปาพอน้ำมันเลย
เตรียมทุนนี่ลองบ้านเข้าไปข้างในดิ
พออย่างนี้ พอน้ำ วันเนี่ยนะวันไปแล้วนะ โอ้ยสิบยวนนี่นี่ อยู่มันนี้เนี่ย
แม่งเอ้ยหัวหัวตายนี่วะ เหยียบหัวหน่อยโอ้ย
หายยัง
ตายยังไง แม่งเอ้ย เหยียบจริง
หมา มันไม่ได้แก่
ว่าอะไรว่าเหยียบตายเลย
ติดติดด้วย เนี่ยมันก็ รู้สึกว่าอยู่
ตัดออก ตัดครับตัดแล้วก็เสียบลงออกทางออกทางในเลย ออกไปมาเลย
มันเสียบยังไง มันเสียบยังไง
ลงเลยปากกาลงเลยบัดนี้ พอพอพอตัดอะไรเนาะ ตัดไปนี่ตัดไปนี่เดี๋ยวเขาเขาใส่คิ้วไปคิ้วยึดถึงเลย
แย่
อืม
อืม เหยียบเบ็ดพี่น้อง
มันดึงหนังเขากันมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมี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 หน้าตัด
บ่มันบ่มัน อันตรายบ่กล้าเบิ่งละ
ประมาณนี้อันนี้นี่อันนี้นี่แหละผมยับจิ้ม
เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวหาได้พากัน อีเอาออกเองเดี๋ยวอีไปหาหมอ
ไปไปหาหมอเขาอยู่กัน